แกะกล่องส่องรถสวยกันครับผม Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ต่างกันที่ไมล์แต่เรื่องของคุณภาพสเปคเดียวกันแน่นอนครับผม จะได้ไม่ต้องถามผมอีกว่าทำไมราคาถึงไม่เท่ากัน นี่กระจกพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟมาเรียบร้อยนะครับ keyless ตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมแล้วก็แรงม้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า คันนี้ไปไหนไปกันครับผมพวงมาลัยแบบ multifunction ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ mileage เพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน คันนี้ครับ mileage หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโล สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนเจ้าคันนี้ครับ mileage เพียง สามหมื่นห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ต่างกันแค่ mileage ส่วนเรื่องของการรับประกันโครงสร้างต่างๆ มาตรฐานการตรวจสอบรถเราเหมือนกันทุกคันแบบนี้เลย